วันนี้เรามาดูคูโบต้ารุ่นใหม่กันนะครับ KX003 นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ คันเล็ก เหมาะสำหรับ ในงานก่อสร้างงานเกษตรแปลงสวนนะครับ นี่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ดูนะครับ มาสดๆร้อนๆมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะครับ มีแบตเตอรี่ GS ด้วยนะครับ แถมมาให้ นะครับ นี่คูโบต้าเจริญชัยนะครับ สวยมากครับตัวนี้ ดูครับ แรงดีมากเลยครับตัวนี้ เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ ดูครับ ทางบริษัทมาส่งให้เราถึงที่เลยนะครับ สวยมาก สวยจริงๆครับ KX003 นะครับคูโบต้า ดูตัวตักกันครับ นี่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ดูด้านหน้ากันครับ สวยงามมากครับ ยังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ